ครับสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มีของสวยๆดีๆเท่ๆอีกแล้วครับเพื่อนๆนายแบบของผมก็ต้องมาส่งงานให้ลูกค้าได้อืมเห็นของดีๆกันกันนะครับผมชุดนี้เป็นชุดของ Toyota Revo นะครับผมเป็นตัวเตี้ยนะครับเป็นชุดคิดสำเร็จรูปแล้วก็ในงานนั้นเขาจะมีคานล่างสองตัวคอม้า อ่าแล้วก็มีมีตัวค้ำหน้านะครับผมยึดฝากกันโคลงนะครับแข็งแรงคอม้าก็หนานะครับเพื่อนๆตะแหลกสี่ตัวนะครับไม้ตีกลองสองตัวครับเพื่อนๆนะ อ่าแล้วก็ตัวยึดค้ำหลังนะครับอะแดปเตอร์เพลากลางตัวต่อโช้คนะครับมันแจ่มอยู่แล้วตัวต่อโช้คหลังอีกนะครับอ่าเดี๋ยวของก็จะอีกนิดเดียวก็จะครบนะครับผมชุดนี้ส่งตจวนะครับผมสินค้าคุณภาพของเราดี โอโอเค นะครับ ก็ขอบคุณลูกค้าที่ อุดหนุนสินค้าขอบคุณ ครับ